สวัสดีทุกคนขอต้อนรับสู่ EP
18แล้ว
สุดยอดไปเลยฮะทุกคน บอกได้เลยว่าลงรัวๆเหมือนเก็บกดจริงๆ <laughs> เพราะว่าอยากเล่นจัด
ใช่อยากเห็นฤดูหนาวแล้ว
ใช่อีกนิดเดียวอีกมันมีกี่วันวะ31วันหรือ30วันวะประมาณ30วันอะอีก5วัน
จะได้เปลี่ยนเพลงสักทีมันง่วง
เดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อแป้งกันวันนี้ จะเอามาทำโดรายาเกะ <laughs> อ้าวเมื่อร้านอาหารไม่เปิดโอ้โหคุณพระคุณเซรุน่าค่ะ <laughs> สองรอพร้อมกันทำไมล่ะเนี่ย
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นมา
อ้าวซีฟี่บาดเจ็บอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
อีกแล้วด้วยนะ
แสดงว่าเจ็บบ่อย
ฉันก็บอกแล้วนะว่าไม่ได้เป็นอะไรมากน่ะ
ไม่ได้นะคะคุณเป็นแผลต้องแล้วปล่อยไว้มันอันตรายนะใช่ใช่
โอ้โห
ทำไมกลายเป็นว่ามีแต่ผู้หญิงฟะเนี่ย
<laughs> สถานการณ์นี้มันอะไรกัน
โนบิตะผู้เข้ามาแจกของ
ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรจ้า แม่งเอ้ยกาสลองเฝ้าปีบ
อ้าวอ้าวซีฟี่คุงได้แผลมาอีกแล้วเลย
คุณเซโรน่าช่วยทำให้น่ะ
โธ่มียาทาแผลที่หายทันทีอยู่แล้วแท้ๆเลย ยังไงก็ดูแลแผลดีๆนะโอเค
จะพยายามนะ
โอ้
โดนน้ำแน่นอน
คุณหมอคะหนูสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ อะไรเลย คุณหมอเราเขามีคนที่ชอบไหมคะโอ้โหช่อง บาริสต้าชื่อว่าทีเรา
โอโม
เริ่มก็อยากรู้ค่ะ
<laughs> นี่พวกเธอ
มา คนที่หนูชอบนะชื่อรันจินะคะโอ้โหไม่ต้องบอกเขาก็รู้ทั้งหมู่บ้าน
<laughs> ยกเว้นลันจิ
<laughs> อ้าวเอ๊ะจริงเหรอ
อ้าว
ไอ้โนบิตะมึงไม่รู้ได้ยังไง อย่าไปบอกใครนะ
<laughs> อืม
แหมรำก็ชอบพี่รันจิเหมือนกัน เอ๊ะนี่ก็แย่สิ
ศัตรูหัวใจ
ตัวติดเดียวไอ้พวกแกนี่
<laughs>
<laughs> นี่นะชิซุการะ
รันจิไม่ใช่ <laughs> เอ๊ะฉันเหรอ ไม่สำคัญหรอกนะคนที่คุณหมอโลคอกชอบสิถึงน่าสนใจกว่าใช่ไหมโนบิตะ
เอาละ <laughs> มีให้กูเลือกไหม
เอาล่ะพุ่งเป้าไปที่คนนั้น
ระหว่างนั่นสิกับสนใจชิซุกะมากกว่ากูควรจะเชื่อใจตัวเองหรือว่าเผือกเรื่องชาวบ้าน
<laughs>
กูเป็น
โอ้หนังเราอ่ะเผือก
ต้องเผือกสิ <laughs> หมอตอบมา
<laughs> นั่นสินะ
<laughs> ฉันเหรอ
อืม
นั่นสินะ ก็คงเป็นคนที่ดื่มยาที่ฉันปรุงอย่างอร่อยอร่อยละมั้งแหมปรุงยาหวานมาด้วยเอ๊ะ
เอ๊ะ
พูดไปงั้นแหละถ้ามีคนมาชอบฉันจริงอ่ะก็คงจะดีอะนะ มา
เออ
ฮัลโหลขอโทษนะมีธุระขอกลับไปทำงานก่อน ตามสบายนะทุกคนหมอเอ้ย
หมอ
ซื่อบื้อกว่าละจีกับหมอนี่แหละแหมกูเซรุนะค่ะ อยู่ตรงนี้แท้ๆเลยอ่ะเขาไม่รู้ตัวได้ยังไง
จริงๆเลยพูดกันใหญ่เลยนะฉันจะกลับไปทำงานแล้วล่ะ
เขินละสิบอกมันนะเจ๊
ไปทำงานกับคุณหมอโลคอกนั่นแหละความรักนี่มันยากจังเลยนะ
เจ๊ไม่มีเหรอเจ๊
ปลากระทงไง
แหม่นี่ละคนที่คุณซีฟี่ชอบนะฮะ แน่นอนว่า
แน่นอนว่า ปลากระทง
ตบยากตบเย็นชิบหาย ขนาดราพาสยังไม่เคยเอามาให้ผมเลยนะเจ๊นะ <laughs> ไม่แปลกใจปลากระทง
ก็ดีนี่ค่ะ
<laughs> จะดีเหรอ กูเจอคนขึ้นคานของเมืองแล้ว
<laughs>
<laughs> คนซีฟี่เอ้ย
รัฐอุตส่าห์ไปยืนตรงนั้นทุกวันนะ
อุตส่าห์ไปยืนจ้องบ้านเธอทุกวันเธอไม่เอา <laughs> ไม่อยู่ในสายตาหมอไปไหนวะกูจะเอาของมาให้หมอ
<laughs> โอ้ย
หมอ
ไปร้านอาหารไหมไปซื้อแป้งแล้วก็ไปดูหมอพอดี
ร้านมันเปิดเที่ยง
เออว่ะงั้นก็รอก่อนเนาะ
เนี่ย หมออยู่ไหน อยู่ฟาร์มกู
<laughs>
ไม่เงย
ไปทำงานที่ว่าแล้วน่ะเหรอ
หมอไปทำอะไรที่ฟาร์มกูอะ
ไปเอาอะไรอ่ะ
หมอจะทดสอบอะไรทดลองอะไร ลุงผมมาซื้อแป้ง มีอะไรขายไหมลุงเอาไป <laughs> ผมรู้ว่าลุงชอบแอปเปิลเพื่อนผมบอก
นี่ไงหมอมาจริงด้วย
หมอยืนทำอะไรวะ <laughs> นี่หมอมาสิลุง <laughs> หมออีกแล้ว ซื้อเท่าไหร่ดีเพื่อน
สัก20
เงินกูมีแค่20,000เองไม่ใช่20,000อะไร12,000 20อ่ะ
10 20 30 40
ที่ชอบผมชอบอะไรนะผมชอบ
ผม ชอบผม พยายามจะเล่นมุกแต่ทำไม่ได้ลิ้นพันกัน
<laughs> อยู่ดีๆก็ลืมบอล
ลิ้นพันกัน
เอ้ยช่างกูเถอะนะ <laughs> เอาอะไรอ่ะเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาที่มันจะไม่ทำให้เราจน
<laughs> มันไปไม่ได้
เดี๋ยวนะ ซื้อไป20เหรอ
10อันก็ได้หรือว่า20อันก็ได้แล้วแต่
เอาไป10 อัน10 อันซื้อไป เพราะว่า เขาเรียกอะไรล่ะเรายังมีอยู่ใน ช่องเก็บอยู่
อ๋อยังสต็อกไว้อยู่
เป็นไงหมอไปได้อะไรที่ฟาร์มผมบ้าง ไม่ได้อะไรเลยขอบใจนะที่เอามาให้ <laughs> เป็นตูเป็นตาไอ้เหี้ย <laughs> หลังจากไปตกปลายันตี 2ตี 3ในที่สุดโนบิตะก็ได้เข้านอนสักที
อืม
<laughs> บอกเลยว่าตั้งแต่มีประตูเนี่ยกูใช้คุ้มมาก
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มพละกำลังของเรา
มันกำลังจะเสนอให้กูไปซื้อยาหมอเหรอ
ใช่เพราะว่ามีเงินแล้วไง
มันแพงไหมแต่ว่า12,000แต่ว่าตอนนี้มี17,000ก็ไม่น่าจะ
ก็ไม่ต้องแบบว่าซื้อทีเดียวหลายขวดก็ทยอยทยอยซื้อไปถ้าพร้อมอะไรเงี้ย
โอเค
งั้นก็พรุ่งนี้แล้วกัน
ไปซื้อยาหมอ
ไม่สิวันนี้
วันนี้แหละเช้าวันถัดมา หมอ ผมต้องได้กินยาหมอนะวันนี้ ถึงมันจะขึ้นมาแค่5ก็ตาม <laughs> กูก็จะกิน เพื่ออันถัดไป โอ้โห
เครื่องดื่มโลคอกแพงที่สุด
8,000หมอเอ้ย ใส่อะไรไปบ้างเนี่ย รุ่นทดลองจะเป็นต้องแพงขนาดนี้ไหม
<laughs>
ไม่เห็นมีคาซีนเลย เอา
เอ้า
ถ้าจะเป็นใช้ยาอีกก็มานะทุก อ้าว โอ้โห
อ๋อ
<laughs>
โอ้ยจะจนชั่วร้ายขนาดนี้
อะไร เกิดอะไรขึ้น ซื้อไปแล้วสินะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย ไม่ได้เหรอฮะ <laughs> เครื่องดื่มนั่นแหละ เป็นสูตรต้นตำรับที่ฉันเนี่ยผสมขึ้นมาเอง ต้นตำรับ กูยิ่งมุนีมุตากว่านี้ <laughs> เอาเลย ดื่มเลย ตรงนี้เลย ดื่มให้มันหมด <coughs> กูควรดื่มดีไปดิ <laughs> ให้ดื่มให้หมด ทัดให้เกลี้ยงก็จะไม่น้อง กินก็ได้
แซ่บว่ะ
รู้สึก เป็นไง โอ้ โอ้ เฮ้ย ร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติเลยเหรอ แต่ผมรู้สึกว่ามีพละกำลังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ ตอนนี้ผมน่าจะทำอะไรได้มากกว่าที่ผ่านมา สำเร็จสินะ หมอเอ้ย กูเป็นหนูทดลองจริงด้วย ขอบคุณครับคุณหมอ ถ้าผสมอันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนั้นนั่นนะ มันต้องออกมาเป็นอย่างนี้แน่นอน หมอ ไม่สิ เดี๋ยวก่อน ต้องอันนี้แล้วค่อยใส่อันนั้น เฮ้ย เหมือนกำลังจะใช้สมาธิแฮะ <laughs> ต่อไปทดลองจากเจ้าได้ดูแล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ฟังกูเลยกลับดีกว่า <laughs> หมอ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นี่เห็นไหมเพิ่มขึ้นมาแค่5 คุ้มไหมเนี่ย <laughs> 8,000 ได้เหี้ย <laughs> ต้อง 8,000 เลยนะเว้ย <laughs> เอาเถอะ ขั้นถัดไปกูจะได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะซื้อไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม
รอรวยก่อน
ใช่ รอรวยกว่านี้ก่อนนะฮะ คุณเนเรา เมื่อไหร่หัวใจคุณเนเราจะเป็นสีเขียววะ หัวใจจะขาดแล้วเนี่ย
อืม
หมอ เอ้ยไม่ใช่ คุณเนเล่านี่คือนานมาก นานโคตรๆ
หาตัวใช่ไหม <laughs> หา
เออ ไม่ใช่หามดนะหาตัวไม่เจอจ้า งง เพื่อน เช้าวันนี้ทำอะไรดีเพื่อน
เช้าวันนี้ก็ทำงานไง <laughs> ทำงานเหมือนเดิมเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวไป
เอ้า
อ้าวชิ สวัสดีจ้าโนบิตะ
สวัสดีฮะ เอ๊ะชิซุกะมีอะไรเลย เอากูเป็นคนไหนเนี่ย
โนบิตะได้ยินว่าเธอไปซื้อของในเมืองมาหมดทุกร้านแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ กูจะตัดสินใจซื้อยาได้มันลำบากมาก เนิ่มใช่แล้ว
ถ้างั้นฉันมีของขวัญจะให้โนบิตะด้วย
ฉันย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะ
เฮ้ย
เอ๊ะ ของขวัญจากชิซุกะเลย
<laughs> หุ่นไลกาที่ถอดแบบมาจากตัวฉันเอง ดีใจไหม
ถอดแบบมาจากชิซุกะเลย
อืมช่วยคุณพาสตี้ทำขึ้นมาน่ะถ้าไม่รังเกียจช่วยตั้งไว้ที่ฟาร์มของโนบิตะได้เปล่า
ช่วยตั้งด้วยนะ บังคับโคตรๆ ได้สิ ผมจะจัดให้
ของอยู่ที่ฉันนะอยากได้เมื่อไหร่ก็มาเรียกนะจ๊ะ
อ่ะฮะ
ถ้างั้นต่อจากนี้ก็ซื้อของให้เยอะๆต่อไปนะลาก่อน
เอ้ยเจ๊คืองี้นะ
กระตุ้นการค้า
แค่ไอมอนเนี่ยกูก็ไม่รู้จะไปวางไหนแล้วแต่ไม่เป็นไร
แต่ของชิซุกะต้องน่ารักมากแน่เลยอ่ะ
ใช่แล้วเราก็จะได้เห็นชิซุกะในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาปั๊นนะโค
จะได้ไม่ต้องเจอแต่โดเรมอน
ได้มึงอะกลับไป
หน้าบ้าน เอ้ย
เอ้ยกูรู้ละ กูรู้แล้วจะวางไหน <laughs> ปิดจุดบอด
มอน
เมื่อกูเผลอตัดมันทิ้งทุกคน
ทุกคนอาจจะกำลังหงุดหงิดกับแปลงนี้อยู่ไม่ต้องห่วงเราก็หงุดหงิดเหมือนกัน
<laughs> ในไม่ช้าเชื่อผมเชื่อผม
เออ
เราได้ไปเอาหนรายการมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
น่ารักมาก
เราจะเอาขายของก่อนแล้วนะค่อยไปหาทำเลวางนะฮะ เซกิวางไหนดีลูก <laughs> เซกิบอกอะไรวะ
ดีนะน้องไม่มาแทะอะไรพวกนี้
ใช่ไหม
ถ้าเราทำแปลงเขาเรียกว่าอะไร ฤดูหน้าอะไรเงี้ย
เออ
น่าจะได้ใช้ชิซุกะ
ใช่เลยแหละ
ใช่ เอามาวางน่าจะสวยไงเอามาตกแต่งอะไรเงี้ย
เนี่ยน่ารักไหมทุกคนวางไหนดิ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
ใช่เพราะว่าเรายังไม่มีจุดตกแต่ง
น่ารักเห็นไหม
น้องเดี๋ยววันนี้ไปหาคุณวีน่าด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปหาเจแก กลัว cutscene
กลัวคาซีน
กลัว cutscene เกมจบนะฮะท่านผู้ชม
เออ
ยังไม่อยากให้เกมจบไวนะคะเพราะว่าเราอยากให้มันจบแบบประทับใจ
ใช่ไปหาน้องกระต่ายด้วย
เออว่ะยังไม่ได้ cutscene
ใช่เพราะว่าแบบว่าไปหาสัตว์ชนิดอื่นไม่ได้ไปหาน้องกระต่ายเลย
ใช่ใช่ น้องตายจ้าไม่ไปหาคุณวีน่าไปหาน้องตาย
เออเอาแอปเปิลไปให้น้องกระต่ายแล้วไปสืบมาสืบประสัน
สื่อบอกเขาไปแล้วว่าเปิดแก้เล่นนี่
เออ น้องชอบกระต่ายไม่ใช่น้องชอบแอปเปิล
น้องก็น่าจะชอบกระต่ายเหมือนกันนั่นแหละ น้องอ่ะเอาไป ลองเอาไปที
อร่อยไหมสามจะ
ไป อ้าว อ้าว
อ้าว
นึกจะเข้ามึงเข้าเลยเหรอ What the fuck
ชอตโตมัตเต แปลกจังไปไหนแล้วนะ
คือเกิดอะไรขึ้นฮะ
คุณวีน่า
เกิดอะไรขึ้นทำไมกูเข้าคาซีนคุณพี่นะสวัสดีฮะมาให้อาหารกระต่ายอีกแล้วนะฮะ
โอ้ตกใจ เออ
ทำไมถึงเข้าคาซีนฟะ อ้าวกระต่ายแล้วฮะพี่
คือว่า เมื่อเช้าพอมาถึงที่นี่กระต่ายก็หายไปแล้วอ่ะ
อ้าว
ขนาดถึงเวลาอาหารเช้าเรายังไม่ออกมาเลย
อ้าว ไม่นะอย่าแล้วถ้าไม่รีบตามหาแล้วก็อาจจะโดนเสือกิน
แค่กระต่ายหายไปน่ะไม่เป็นไรหรอกจ้าแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับมันเพราะฉันคงจะรู้สึกแย่มากๆเลย
โอ้โห นางงาม
แต่ยังเด็กอยู่เลยคิดว่าคงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกจ้ะ
อือหือ
ช่วยไปหาในป่าทีได้ไหมเพราะว่าฉันออกห่างจากที่นี่ไม่ได้
ก็ได้เจ๊
รบกวนหน่อยนะ
วางใจได้เลยฮะ มันจะต้องไม่ เดี๋ยวนะ มันมีหมีด้วยนี่หว่า
เออ
ถ้าไม่เจอสัตว์พวกนี้ต้องแย่แน่ๆ ถูกจับกิน ผมจะออกไปตามหาเอง
โนบิตะเนี่ยพึ่งพาได้จริงๆเลย
เฮ้ย เอาละ ต้องหาให้เจอให้ได้เลย ไป โนบิตะ Let's go
เป็นไงนะอ้าวกลับมาแล้ว
คุณมีนะ
โนบิตะ
ขอโทษนะผมหาไม่เจอ
เฮ้ยดูเหมือนจะไม่ได้กลับมาที่นี่ด้วย
หรือว่าจะโดนแล็กซ์ไปแล้ว ไม่นะ โดนจับกินไปแล้วหรือ
ต้องไม่เป็นไรแน่ๆจ้ะ
คุณมีนะ ไม่นะ น้องตาย ไอ้เหี้ย
อ้าว
ไม่นะ อย่าถูกกินเล
โนบิตะ
ย
โนบิตะดูสิ
อะไร
โนบิตะ
อ้าวกระต่ายที่นะ รู้สึกจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ ตัวไหน
อืม หิวเหรอหายไปตั้งนานก็ต้องหิวแล้วสินะ
น้อง
เป็นห่วงนะ
ตัวไหนที่กูทำให้กูเข้าคาซีนฟะ
<laughs> กระต่ายพวกนี้คือเพื่อนๆเหรอจ๊ะ
โอ้โห เข้าใจแล้วทุกตัวนี่มาขอกินข้าวด้วยนี่เอง มองหน้าสลอนมาก
แต่มากันเยอะขนาดนี้
นะขอเรานะ ขอเรานะ
อ่าโถเอ้ยเอาเถอะเอาเถอะจะเตรียมให้ทุกตัวเลย
แหมแค่ไม่ถูกจับกินก็ดีแล้วล่ะเนาะ หลังจากด่ามา มึงหายร้องไห้เร็วมาก โอ้โห
อุ๊ย
ย แถวนี้ก็คงคึกคืนขึ้นนะฮะ กูอยากจิ้มตุด
<laughs> ดีแล้วนี่ทุกตัวก็น่ารักดีนะ
หลังจากนี้ต้องเตรียมอาหารให้มากขึ้นสินะครับ
โอ้โห แหมอย่าพูดเหมือนเป็นหน้าที่ของฉันคนเดียวสินี่เป็นความลับของเราสองคนนะ
แน่นอน เข้าใจแล้วล่ะครับผม แหม
จ้าแต่จะว่าไปไม่นึกเลยว่าจะมีกระต่ายเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
รู้ไหมว่ามันออกลูกง่ายมากกระต่ายเนี่ย
เออ หลังจากนี้ก็แวะมาเล่นกันอีกนะ
ได้ฮะ โห แต่ว่าตอนที่ นั่นแหละ
เอออืม
<laughs> คือตอนที่พวกชิซุกะโนเรมอนมาเข้า cutscene นี่คือไม่มีใครเห็นน้องต่ายเลยแหละ
<laughs>
คือกูกำลังงงว่านึกจะเข้า cutscene ก็เข้าเลยเหรอ <laughs> ไม่จำเป็นต้องวงต้องวานใดทั้งสิ้นหัวใจกูขึ้นปั๊บมึงเข้าเลย
เหมือนน้องกระรอกไง
อุ้ย น้องก็ลอกอะเดินเข้าไปแล้ววาร์ปไง
อ๋อ
<laughs> แต่กระต่ายนี่ก็กูให้ปั๊บแม่งขึ้นเลย
ยื่นยื่นแอปเปิล
<laughs> นึกจะเข้าก็เข้านะฮะ cutscene สุดยอดจริงๆ คุณวีนะฮะ ผมยังไม่ให้ของวิเศษคุณนะฮะ ผมยังไม่อยากกลับ
ยังไม่อยากกลับบ้าน
<laughs> ยังไม่อยากเจอมาม่า <laughs> เดี๋ยวมาม่าจะแบบว่า ฟ้าผ่าลงหัวมึงหายไปนะมาฮะไอ้ลูกคนนี้เนี่ย ในที่สุดวันนี้ก็ได้จบลงนะฮะท่านผู้ชมหลังจากเรา
ใช่แล้ว
ไปทบปลามา <laughs> ทำงานหาเงินอย่างหนักหน่วง
เพื่อซื้อ
ยาหมอไม่แพงมากทุกคนแพงแบบโอ้โห
สรรพากรต้องเข้าแล้วนะ
โอ้โหนี่ยังไงหมอค่าวัตถุดิบหมออย่างนี้เหรอแต่สมุนไพรหมอก็มาเดินเก็บในป่าเปล่า หมอบอกกูก็ต้องเพาะเองเปล่าวะ
<laughs> ส่วนข้างโรงพยาบาลนี้
เออแปลงดอกไม้
เออ
เนี่ยวันนี้มีประกวดผักเอาอะไรไปประกวด
อืม
มันไหม
เออมันก็ได้
จัดไป ทุกคนผมมาประกวดฮะ นี่คุณทรานเอาไป เมื่อไหร่คุณทรานจะหัวใจขึ้นครับ cutscene บ้านนี้น้อยนะ cutscene บ้าน
คุณเลสเตอร์
ร้าน cutscene คุณเลสเตอร์น้อย
เออ
แล้วก็มี cutscene บ้านไข่ไก่อะที่น้อย นี่ไงแล้วกูต้องไปเช็คที่ ตู้โทรศัพท์ ว่าขาด cutscene ใครไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็คุณซีฟี่นี่คือไม่เจอเลย
<laughs> ใช่คุณพี่
คุณซีฟี่ฮะหมึกกล้วยฮะอันนี้ผมไม่ได้ตบเองนะฮะ <laughs> เราจะได้เจอกันอีกยาว
ก็รอปลากระโถงนะฮะ <laughs> รอหน้าร้อนไป
เฮ้ย หน้าร้อนกูตบก็ไม่ขึ้นไอ้โบ <laughs> มึงบอก
คิดใหม่ทำใหม่ดิ
คิดไหมทำไมอะไรถ้าให้ทำยังไง <laughs> เธอจะให้จะทำยังไงลงดำไปกับลาพัส พ่อปลาตัวนี้ลูก
จิ้มเลยเลือกมา
เอ้ยไม่ได้ทำมันเผามา sorry นะเจส
มีโอกาสกินอะไรก็ได้
ชิซุกะบอกจะมีมันเผาได้ยังไงเธอยังไม่มีเตาอบเลย
รอก่อนที่ลูกะซื้อยาก่อน
ใช่ กูอยากขายแร่ไว้ปู แบบว่าเอาแร่มาขายเผื่อมันจะได้เงินบ้างอะไรเงี้ยเอาแต่ฟอสซิลมาขายมันเงินน้อยอ่ะ
ไม่เผื่อเราอัพพวกของข้าวไงข้าวของของข้าวอะไรวะ อุ้ย
อาการหนักมากทุกคน <laughs> คุณยาย อ้าวไม่นะจะกดผิด <laughs> ฉันจะให้ลูกโอ๊ต
คุณยาย คุณยายเอาไปทอดนะ
ยายรู้จักการปฏิเสธไหม <laughs> คุณเพนเตอร์เฮ้ยนี่หัวใจน้ำเงินแล้วเว้ยบง กว่าจะขึ้นนะฮะ จีบยากจีบเย็นเคนกูขอโทษกูตั๊กแตนมาให้มึงแหละแต่กูกดผิด
คุณยายก็เลยรับไปเลย
<laughs> ยายคนนี้ก็เช่นกันนะฮะ คน cutscene บ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเอาจริงๆนะ cutscene ที่ได้มีส่วนใหญ่ก็จะเป็น cutscene โรงพยาบาล
เออโรงพยาบาล
แล้วก็ของคุณยามิ
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปโรงพยาบาลบ่อยเพราะไปเช็คราคา
ใช่ขายแพงโคตร
ใช่ไหมม่อนไม่โอ้แอน
ตัวเท่ากันตัวเหมือนกัน <laughs> กลมๆเหมือนกัน
นันจี
รันเจนี่ฉันรู้ว่านายชอบสิ่งนี้
ไม่มีงานเทศกาล
นายลงประกวดไหม
เออรันจิก็ปลูกผักแต่รันจิไม่เคยลงประกวดเลย รันจิบอกกูสู้คุณเนเบอร์ไม่ได้
ไปส่งกูไปเป็นตัวแทนเนี่ยนะมึงคิดอะไรอยู่ <laughs> เนี่ยฮะเมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ผมจะได้เจอพูด <laughs> คุณเนเรา
คุณเนเบอร์บอกสนิทกับฉันก่อนหาฉันให้เจอสิถ้านายแน่จริง
โอ้ยวันนี้ไม่มีมดมาให้นะฮะ <laughs> มดแม่งก็หายากเหลือเกิน <laughs> อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่
คุณเอตี้
คุณเอตี้ฮะ รีบๆหัวใจเขียวนะฮะผมอยากเข้า cutscene
มาช่วยฉันขายของสิจ๊ะ
<laughs> ผมก็ไปอุดหนุนทุกวันนะ <laughs> ทุกวันที่ร้านปิดอะ <laughs> ไม่เข้าใจตัวเอง
คุณเอตี้ก็คือไปเมาส์มอยนะไม่ได้ขายของบางวัน
เออใช่
<laughs> เมาส์มอยหน้าร้านไป
ลุง เอ้า
เอ้า
ลุงไม่เอาเห็ดเลย
นี่มันของหมดลุงเลยนะ มาซื้อทาเกะนะ
อ้าวแสดงว่าโอ้เขาสงสัยเขาคงคิดว่ากูจะเอาอันนี้มาประกวดมั้งไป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  โอ้โห
<laughs>
ทุกคนมาพร้อมหน้ากันแล้วสินะงั้นเรามาเริ่มงานประกวดผักฤดูใบไม้ร่วงกันเลย ทำไมกูแปลกแตกต่างอยู่คนเดียว
สีม่วงเหมือนกัน
สีดำไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ก่อนอื่นขอแนะนำแกมาแกนนะฮะ เลสเตอร์เจ้าของร้านอาหารเงี้ยมเงี้ยม อุ้ยพูดถึงฤดูใบไม้ร่วงก็ต้องฟักทองกับมันเทศเป็นฤดูเจริญอาหารเดี๋ยวจะกินให้เต็มพุงเลยเอ้าเขาห้ามกิน
นี่ไงเอามันเทศมา
ต่อไปเฮเลนเจ้าของร้านไข่ไก่
พืชผลรอบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะแค่อยู่ตรงนี้ก็รู้สึกได้กลิ่นหอมๆของพืชแล้ว
มันมีกลิ่นด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ
เอาละต่อไปเรามาแนะนำผู้เข้าประกวดมง <laughs> คุณเนเราคุณเนเบอร์จากเมืองข้างเคียงโนบิเตอร์
คุณเนเบอร์
และคุณออเรนจากเมืองข้างเคียงนะคะ
มะเขือม่วงน่ากินจัง
แนะนำผู้เข้าประกวดเสร็จแล้วก็มาเริ่มให้คะแนนกันเถอะเอาล่ะเลสเตอร์กับเฮเลนฝากด้วยนะเอาจริงๆนะผักเนี่ยกูไม่อินเลย <laughs> เอาล่ะดูเหมือนจะให้คะแนนกันเสร็จแล้วงั้นขอประกาศเลยละกันที่3โนบิตะ <laughs> กูรู้
<laughs> เฮ้ยเฉลยเลยเหรอ
<laughs> ชะตากรรม <laughs> โนบิตะ ผู้ไม่เคยได้ที่หนึ่ง ลองใช้เวลาปลูกและดูแลให้นานกว่านี้อาจจะดีขึ้นก็ได้กูปลูกและดูแลนานกว่านี้ <laughs> ปีหน้าอยากให้พยายามนะ
อืม
ต่อไปอันดับ2นี่คุณโอรินชัวร์ป้าเลยกูดูกูรู้ <laughs> คุณโอรินจากเมืองข้างเคียง
คุณโอลินก็น่าจะรู้
เฮ้ยสีสวยแถมน่ากินด้วยแต่ขาดไปนิดเดียวน่าเสียดายจริงๆเลยอ่ะ มันขาดอะไรวะเกื
มันก็เหมือนกัน
อบได้ละปีหน้าเอาใหม่ให้ได้ที่หนึ่งนะ และสุดท้ายคนที่นอนมงมาจากบ้าน <laughs> ได้แก่ คุณเนเบอร์จากเมืองข้างเคียงเคยโดนขัดขาตอนมาแข่งไหม <laughs> ปลูกผลพืชผลได้น่ากินขนาดนี้เก่งมากๆสุดท้ายนี่เราจะมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะ
กี่ถ้วยแล้วล่ะที่บ้านเนี่ย
ขอให้ทุกคนปรบมือดังๆ
เย่
โอ้โหยืนเป็นหุ่นเลยกูโนบิตะผู้ช้ำใจกูบอกแล้ว งานประกวดพืชผลฤดูใบไม้ร่วงก็จบลงแต่เพียงเท่านี้งานประกวดครั้งหน้าเอาใหม่นะใครได้คะแนนน้อยก็ขอให้ปีหน้าสู้ๆ
สู้ทุกปีค่ะ
<laughs> สู้ทุกปีแต่กูก็ไม่เคยได้เลยนะลง ทำแบบนี้มาหมายความว่ายังไง
<laughs> เออ
เฮ้ยการฤดูหนาวแล้วอีกแค่วันเดียวเท่านั้น
เราก็ไปลง
เหมืองสิคะ นี่ไงอีกวันเดียว เราจะลงเหมืองแบบ เขาเรียกอะไรนะ full time ไปเลยวันนี้ <laughs> เพราะไม่มีอะไรทำแล้ว
ยาวๆไปรอหน้าหนาวนะ
ใช่
หน้าหนาวคงจะนั่นแหละ
หน้าหนาวมันจะมีอะไรทำไหมวะ ไป let's go วันนี้เราจะไปดู ยาของหมอนะฮะ เพราะว่าฉันอยากเพิ่ม energy ให้ตัวเอง <laughs> ไปลงเหมืองเมื่อกี้นี่คือกินโดรายากิโดเรมอนจนจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> จะมีให้มันในหน้าหนาวไหมคุณเลสเตอร์มีถั่วขายในหน้าหนาวไหม
ไม่แน่ ไม่แน่ว่าจะไม่มี <laughs> อาจจะได้หาอย่างอื่นประทังชีวิตทำอะไรแบบ
ประทังชีวิตอะไรกูจะเอาไปให้โดเรมอน
อ๋อ
<laughs> จะว่าไป
อะไร
เราทำโดรายากิไส้อื่นได้ไหม
ที่คิดว่าเป็นประเทศไทยเหรอ <laughs> ที่จะมีซูชิหน้าอื่นแล้วก็อะไรนะ
<laughs> เฮ้ยโดรายา
ทาโกยากิหน้าอื่นเออไส้อื่นอะไรเงี้ย
ไอ้โดรายากิมันก็มีไส้ชาเขียวไม่ใช่เหรอวะ
มันอาจจะไม่ใช่ต้นตำรับไงไม่รู้ โดรายากิ
แต่ว่าถึงจะพูดเรื่องไส้ชาเขียวก็เถอะนะ มันก็ไม่มีขายอยู่ดีในร้านคุณเลสเตอร์
<laughs> ทำไมอะ ทำอย่างอื่น กินไหมโดเรมอน
ม่อนกินอย่างอื่นไหมที่แบบไม่ต้อง favorite แค่โดรายากิอะไรเงี้ย
อืมมีอยู่แต่น่าจะทำยาก น่าจะเป็นอาหารที่ต้องใช้อุปกรณ์ใช้ตุ่งใช้เตาใช้หม้ออะไรพวกเนี้ย
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ
ก็
กระทะแม่งตั้ง 8,000 นี่
รอเรารวยก่อนนะโดเรมอน
ก็เลยอยากรู้จริงๆเลยว่าทำไมกระทะแม่งแพงกว่าเตาอบ เตาอบ 3,000 <laughs> แต่กระทะแม่ง 6,000 ไม่ก็ 8,000 อะไรจำไม่ได้ แต่ราคาประมาณนั้นแหละฮัลโหล
โนบิตะจัง
หมออ้าว กูจะมาเช็คราคายาทุกคนจะลุกไปกินข้าว หมอ
อ๋อ
โนบิตะคุงพอจะมีวัชพืชไหมโอ้ย เยี่ยมเลย
เต็มบ้านเลยเต็มหน้าบ้าน
<laughs> เอามาแลกกับปุ๋ยได้เลย โอ้โห ทุกคนต้องดูไว้นี่คือภารกิจที่ฉันต้องการ <laughs> หมอ อ้าวเชี่ยกูกดผิด
เชี่ย ไม้แข็ง
โอ
ไม้แข็ง
้ กูรู้แล้วว่าเย็นนี้ทำอะไรกินทำอะไรกินมาสันทำอะไร ตัดไม้เหี้ย
อืม
เราได้เอาวัชพืชไปให้คุณหมอแล้วนะคะท่านผู้ชม ยังไม่ได้เอาไปให้
เตรียมมาแล้ว
เราเตรียมไปแล้วเราขุดมาจากหน้าบ้านสดๆไปใหม่
เอาขอไปตัดไม้ทำลายป่าก่อน
ใช่เอ๊ะที่จริงนะหมอมึงเดินไปเด็ดหน้าบ้านมึงก็ได้ดีกว่า
เออใช่เต็มอยู่เต็มเมืองอ่ะ
<laughs> ไป หมอหลับยังชิซุกะหมอนอนไหม ชิซุกะบอกไปได้ค้างบ้านหมอจ้ะ <laughs> หมอจ้ะ ผมเช็คแล้วนะว่าหมอน่าจะอยู่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นก่อนที่หมอจะนอน
ก่อนที่จะเอาไปเผื่อเอาไปให้ใครเพราะมีอันเดียว
เฮ้ยอันเดียวอะไรเต็มสวนเลย <laughs> โอ้ยวันนี้ได้เงินมา 4,000 ไม่คุ้มเลยมา เอาปุ๋ยมา
<laughs> ใจเย็น
<laughs> เออช่วยได้มาก thank you
ได้เท่าไหร่เนี่ย
ช่างมันเถอะเราทำงานเพื่อความดีเบอร์
เพราะว่า ทำได้ง่ายมากกันนี้ภารกิจนี้
นี่ จะฤดูหนาวแล้วเอาหมาเข้าบ้านเซจิ
เพื่อสุขภาพที่ดี
เดินไปที่ครัวทำไมลูกอ่ะเจอกันใหม่นะทุกคน ที่ฤดูกาลหน้า
ฤดูหนาวแรกจะเป็นยังไง
ใช่แล้ว เจอกันใหม่ฮะ EP หน้าบ๊ายบาย
บายบาย